จากการออกตรวจปริมาณสารเคมีในเลือดเกษตรกรของหน่วยงานสาธารณสุขในที่ต่างๆพบว่า มีเกษตรกรจำนวนไม่น้อยที่มีค่าของเม็ดเลือดปะปนสารเคมีอยู่ในระดับอันตรายนั่นคือผลกระทบโดยตรงจากการที่ร่างกายสะสมเอาสารพิษเข้าไปไว้ในปริมาณที่มากเกินไป หน่วยงานของภาครัฐหลายฝ่ายได้ตระหนักถึงผลกระทบที่จะเชื่อมโยงถึงผู้บริโภค จึงได้มีการรณรงค์ในการบริโภคพืชผักปลอดสารพิษ รวมทั้งสอนวิธีการล้างผักที่ถูกต้องก่อนที่จะนำไปประกอบอาหาร กะหล่ำปลีเป็นผักอันดับต้นๆที่ได้ชื่อว่ามีสารพิษตกค้างอยู่มากที่สุด ทำให้ผู้ปลูกและผู้รับประทานต่างได้รับผลกระทบจากสารพิษกันแบบไม่รู้ตัวหรือแม้รู้ถึงโทษแล้ว แต่หากยังมีการป้องกันที่ไม่ถูกต้องนั่นก็หมายความว่ายังมีความเสี่ยงจากสารเคมีอยู่เต็ม 100%
เราหว่านกล้าเสร็จนะครับเราก็ต้องดูแลต้องเอาสารเคมีที่ มันป้องกันโรคครับแต่คุณกระหล่ำนี่มันจะต้องใช้ ยาป้องกันโรคมันเยอะ
การหยิบยื่นความรู้ที่ถูกต้องในการใช้สารเคมีให้กับเหล่าเกษตรกรนั่นคืองานที่ภาครัฐได้ทำกันมาโดยตลอดรวมทั้งการรณรงค์ให้ผู้บริโภคได้เข้าใจและรู้จักวิธีการป้องกันสารพิษเบื้องต้นจากพืชผักที่กำลังจะนำไปบริโภค
โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผมอยากได้ผักปลอดสารพิษ แต่อย่างที่เราทราบกันว่าผักปลอดสารพิษหนึ่ง มีความจำกัดในเรื่องของว่าอาทิตย์หนึ่งขายแค่2วันหรือ3วันแล้วที่2ความหลากหลายของผักในมือไม่ครบ ก็ทำให้ผมจำเป็นต้องไปพึ่งพา แหล่งของวัตถุดิบจากตลาดอยู่ดีแล้วประการที่2เมื่อเราได้ผักมาแล้วเนี่ยก็นำผักมาล้างด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนตแล้วจากนั้นก็ล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วถ้าเป็นผักบางอย่างเราก็มาลวกน้ำร้อนก่อนทานอีกรอบหนึ่ง
คำตอบที่ได้รับจากผู้ขายและผู้บริโภคนั้นมีความใกล้เคียงกัน แต่ความเป็นจริงแล้วจะมีสักกี่คนที่จะรู้ถึงวิธีการล้างผักที่ถูกต้องและทำให้ผักนั้นปลอดสารเคมีที่ตกค้างได้มากที่สุด
การล้างผักเนี่ยปกติผักเนี่ยกินกันทุกบ้านอยู่ละเพียงแต่ว่าเวลาเราซื้อมาจากตลาดเนี่ยเราไม่ค่อยมั่นใจกันแน่เราจะทำยังไงให้ลดปริมาณในส่วนของยาฆ่าแมลงลงไปได้เราทำกันเองที่บ้านได้ง่ายๆนะคะลักษณะแรกเลยเนี่ยคือหนึ่งต้องล้างก่อนล้างด้วยน้ำเปล่าน้ำที่ไหลผ่านนะคะคือถ้าต้องการลดปริมาณของสารพิษให้น้อยลงนะคะก็เราจะเน้นในเรื่องของโซเดียมไบคาร์บอเนตก็จะลดปริมาณได้เกือบ 90% นั่นหมายความว่า 100% ของการฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยจะลดได้ถึง 90%
กะหล่ำปลีบรอกโคลีกวางตุ้ง ดอกกะหล่ำของแชมป์การใช้สารเคมีเข้ามามีส่วนร่วมในการปลูก นั่นเป็นเพราะปัจจัยที่ยากต่อการป้องกัน นั่นคือเหล่าแมลงที่ชอบเข้ามาทำลาย กัดกินพืชพันธุ์ ทำให้เกษตรกรไม่มีทางเลือกอื่นในการป้องกันผลผลิต จึงต้องใช้สารเคมีเพื่อป้องกันแมลง เพราะนั่นคือปากท้องและขุมทองของพวกเขา หากเราไม่ช่วยกันป้องกันตนเอง หรือพยายามให้เหล่าเกษตรกรนั้นได้รู้ถึงผลกระทบที่จะตามมา แน่นอนว่าช่วงชีวิตของเราจะสั้นลง จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราทุกคนต้องตระหนักถึงความปลอดภัยอยู่เสมอ ดังนั้นผู้บริโภคควรเสียเวลาสักนิด ล้างผักให้สะอาด ปราศจากพิษสำหรับชีวิตที่ปลอดภัย